พาได้กันข้าแด่กันรักฉันกไม่เครผู้หญืงด้วยนี่ก็ไม่เคยรอเลยไม่ปล่อย ห,หักัวอกจีบมันอลหอเชิญแม่คุณกอดตอน,ตอนพม่ให้ชายรูล้ลัอด้ยังไหวร่นวานเขาทำอไรเนี่ยนะ Tchau.